สวัสดีครับ เช้านี้ พามาชมบรรยากาศ อันชุ่มฉ่ำ จากเมื่อคืนมีฝนตก มาจนกระทั่งเช้านะครับ ฟ้าเพิ่งจะเปิด นี่เป็นเสียงเครื่อง สูบน้ำ ของ พื้นที่ข้างเคียงครับสูบน้ำออกจากป่าข้าวโพด เนื่องจากมีฝนตกหนัก เมื่อคืน ก็จะพามาชมบรรยากาศครับนี่เป็นพื้นที่ ของเรา นะครับ เป็นไผ่กลางดง ด้าน หน้าพื้นที่ ที่เราปล่อย ลำไว้ นะครับสำหรับเป็นลำรุ่นใหม่ในปีต่อไป ส่วนบริเวณด้านนี้หลังจากที่เราตัดสาง นะครับไม้ กระถินเทพาออกไปเนี่ยก็จะเหลือเป็นบริเวณโล่งๆนะครับเพื่อ เอาไว้เป็นพื้นที่ ปลูกพืชผักสวนครัว และก็ผลไม้ที่สามารถ แทรก ตรงกลางของร่มไม้ต่างๆได้นะครับซึ่ง เราจะได้ดำเนินการต่อไปซึ่งเป็นบริเวณที่เราถมดินใหม่นะครับบริเวณนี้ มีความยาว พอสมควร ก็จะให้มาเห็น บรรยากาศในช่วงฟ้าฝน ชุ่มฉ่ำ นะครับ ของวันนี้ นี่เป็นบริเวณทางเข้าพื้นที่ครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์สักทอง นะครับ หลังจากที่เรา ลิกิ่ง นะครับไม้ที่เราตัดสาง เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ทำการ กวาดใบไม้ไว้บริเวณริม ทางทั้งสองข้าง นะครับก็จะทำให้ สะอาด นะครับแล้วก็สะดวกในการเข้าออก วันนี้ พื้นที่ชุ่มฉ่ำครับเนื่องจากเมื่อคืน มีฝนตก นะครับ น่าจะเป็นในช่วงหลังเที่ยงคืนมาจนถึงเช้าวันนี้เลยทีเดียว นะครับและตอนนี้ก็อากาศก็ยังมีลักษณะ ของความชุ่มฉ่ำ นะครับ อยู่ในพื้นที่ ก็ถือว่า อากาศดีครับวันนี้ นี่เป็น เศษกิ่งไม้ครับ ซึ่งเป็น วัสดุหลักสำคัญ ในการจัดการ เพื่อจะใช้เป็น ฟืนเป็นถ่านต่อไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นระยะตลอดแนวครับ ซึ่ง เราจัด วางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ย เราจะใช้รถซาเล้ง นะครับ ในการขนย้ายเข้าไปสู่โรงเรือน แล้วก็ ดำเนินการถอนกิ่ง นะครับ นะครับ ก็จะเห็นเป็น ที่อยู่อาศัย แล้วก็โรงเรือน ในพื้นที่ นะครับ จะพามองลอดผ่านไป พื้นที่ ที่เป็นนาข้าว นะครับ ก็จะเห็นวิว ของ ท้องทุ่งนา นะครับ ซึ่งฝั่งนู้นเองเนี่ยริมขอบเนี่ย เราก็จะมี ต้นไม้เป็นแนวเช่นกัน นะครับ แล้วก็เป็นนาอยู่ตรงกลาง นะครับ ก็จะไล่ยาวไป ตามแนวของพื้นที่ครับ พามาดูอินทผลัมครับ ซึ่ง เราปลูกแทรกไว้ ริม ขอบ ของ ร่องน้ำนะครับ ฝั่งที่ติดกับ พื้นที่ทำนา นะครับ ก็ ยังขาดการดูแลจากเจ้าของอยู่ครับ แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยได้ กล้าพันธุ์มาปลูก ก็เลยมาปลูกทิ้งไว้ ปรากฏว่า รอดทุกต้นครับ นี่ฮะ ปลูกไว้เป็นระยะ ก็ถือว่า อัตรารอด มีนะครับ หลังจากนี้ ก็ต้อง เอ่อ ดูแลนะครับ ในเรื่องปุ๋ยคอกต่างๆมาใส่นะครับ ก็เพื่อ ให้มีความหลากหลาย นะครับ ในพื้นที่ ก็ เก็บภาพ มาฝากกัน